พนมือพนมือมอยู่ดีๆเลยพนมือดีๆเลยเออให้อยู่รำอยู่รวยให้อยู่ดีมีเฮงขอบใจไล,ย,ลยๆเนาะขอบใจไลยๆอ่อาใหญ่เปลิ่นเลยพี่น้องเนาะน้องสายเทียบคน่าอนอ่าโทษสองสามคนแทงเนาะนี่เนาะสบ,บายดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมหมดจูคุสุคนเนาะการยินดีตอนหับเของซุซองเบาอ้วนอีกเส้นเขาเส้นเกิดไหมพี่น้องการคือมืนเน,นียเบาอ้วนก็อเได้ เอาเครื่องเนาะก็คือเป็นผ้าห่มพี่น้องเป็นผ้าห่มแล้วก็จะมีข้าวสารหนึ่งกระสอบเนาะพี่น้องเนะเาะนี่ข้าวสารหนึ่งกระสอบบ่าวอวนก็จะได้นำเอาไปให้น้องไส้เทียนคือเกลาพวกนีพี่น้องเนาะก็คือครอบครัขว,ข,วของน้องไส้เทียนเพิ่นก็ได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ใจบุญทางประเทศออสเตรเลีเอยอีกเติมทีหนึงเนะา,านเนะพวกนี้พี่น้องเนาะนะหลังจากที่ว่าเพิ่นได้ฝากเงินมานำบ่าวอวดเราเนาะแล้วก็บ่าวอวนได้รับเงินแล้วบ่าวอวนก็ได้ไปจัดแจงซื้อ เป็นผ้าห่มแล้วก็เป็นข้าวสารแล้วก็จะมีเกือบได้เนาะนะหลังจากที่ว่าบ่าวอ้วนไปซื้อผ้าห่มมันจํานวนเงินยังเหลือเนาะบ่าวอ้วนก็ได้จัดแจงซื้อเป็นเกือบไปให้ทั้งลูกชายของน้องชายเทียแล้วก็น้องชายเทียแด้เนาะพ่อแม่พี่น้งนองเนะาะส่วนว่ารายละเอียดจะเป็นแบบนั้นเขาก็คอยไปติดตามมาส้มกันอยู่ในคลิปนี้แด่เนะร,รือนะ่องเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่าวอ้วนก็สิขอขอบมกขอบใจนำพื้นที่จะบุญเนาะที่ว่าเพิ่นให้การช่วยเหลือมาในครั้งนี้เนาะนะ บางวันขอความเมควาเข้าใจล่วงหน้าและเนาะก็ทีขอขอามเมความเข้าใจน้ำทานผู้สวมลายๆเนาะที่เข้ามาบสมคลิปของบางวันตั้งแต่นจนจนจบแล้วก็บอกขมโฆษณาเนานะพ่อแม่พี่น้องเนาะนะโอเคแม่พี่น้องออกเดินทางกันต่อเลย เพื่อนพี ologie, ่น้องเนาะเดี๋ยวนี้ครัก็ได้เดินทางหมดที่บ so ่าเฮือนของน้องสายเทียที่ที่เฮียบห้อยเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะอ่าที่หน่อยก็มาหลินหล่ไล่เนาะพี่น้องเนาะเพื่อนเพื่อนเนาะนเพื่อนลูกเพื่อนก็บกำลังนอนหลินอยู่เพื่อนเพี่น้องเนาะในเครื่องเที่ยวบ้าอวนออกมาเนาะนะก็จะมีเกิบมีข้าวสารมีตู้ทงเนี่ยจะเป็นผ้าห่มเนาะผ้าห่มทงระเปื่อนเพืนเพื่นเพื่อนพี่นน้องมันเป็ดจะเป็นผ้าห่มใหญ่เนาะนะ เป็นผอมใหญ่เลยคนก็อยู่นี่เนาะแค่นี้กันแล้วติดตัวนี้เล้วโอเคเนาะโอเคสบายดีเนาะสบายดีสบายดีย้ำเศร้าเนาะเศร้าสบายดีหน่าะชวนกันลีนยังกันะลีนเนาะ มันนี่บุ๊บไปยังเฮียนบ่อันนี้วันเสาร์มัวันเสาร์อ่วันเสาร์พักพอนเนาะเออเกณฑ์เงาไงจ๊ะมีแอปอยู่อ่ะอยู่อยู่มุด่ออยู่มุดกบควาเนาะไม่ได้เอาไปใส่เนาะโอ้อ่ทั้งสองคนเลยอุ้มลูกทั้งสองคนเลยสบายดีเนาะสบายดีมันนี่เต็งโตงามแท้อืมเน่ลูกเล้ากับวีผมสะสะสะและผมมันบุ๊มีเหาเต้มีบ่ บ่มีม <gegen Taking> <warfare> ันสะามาเอาเนอมันสาบีจีิงของงามโอ่ะครับเพื่อนมันในอ้ายได้เอาเครื่องไม้เนาะะนเครื่องก็ยุทธาดด้วยแหละในนี่ให้น้องสาเทียนี่ไปซอยอ้ายคนเครื่องมาไหวก่อนเนาะอันนี้ก่อนก่อนใส่ทางน้องสาเทียนไปคนเครื่องมาไหวซอยก่อนเนาะน้องๆพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้เราก่อนได้คนเครื่องอันมาไว้เป็นเทียมหอยเนาะก็จะมีผ้าห่มมันชีพื้นพี่น้องจะมีข้าวสารหนึ่งกระสอบเนาะนะ ผมเนี่ยจะเปลี่ยนพื้นใหญ่ๆเลยพี่น้องใช้ถุงยางใหญ่ๆถุงและพื้นเลยพี่น้องเนาะจะน้อยเบาอ้วนสิได้จกออกจกนะักเนาะเชได้ไข่ออกจกักถุงยางแล้วก็เบาอ้วนก็สิจิบจิบจิบเป็นพื้นเป็นพื้นให้ท่านผู้ชมมั่งเนาะว่ามันสิใหญ่หรือน้อยเนาะนะแต่เปลี่ยนผมใหญ่เลยพี่เมื่พี่น้องเนะาะคือเนาะในเดี๋ยวนี้เขาก็ได้จัดแจงออกมาจากักถุงยางพลาสติกเป็นที่พ้อยเนาะเนี่ย จะเป็นยางละพื้นน <siblings> ้พื้นพื้นๆง่ายๆเลยพี่น้องเนาะนะตัวนี้จะเป็นสีแดงเนาะสีแดงเข้มนี่จะเป็นสีแดงกำเนาะเดี๋ยวยางก็จะมีเกือบมีสซิสานเนาะอ่าสบายดีอีกเติมเพิ่มหนึ่งเนาะเจ้าสบายดีสบายดีอีกเติมนพิ่มหนึ่งสบายดีสบายดีมั้นทุกคนเนาะสบายดีสบายดีหน่อยเอ๊ะมันนี่วีผมงามเลยมันนี่เนาะสราบผมแล้วเจ้า Sa chắc mự Sa 2 mươi lọ à. Chào rút bố sa tê Cứ bà xúc mọc chào nè Sa non, có để xa phùm thế Áo dàn sa phùm nó nó Đôi cho nó Đôi nó Né chào nè <laughs> Tắt phùm nếu nói Phải à, không hiên nè nhau rồi đây, Tắt nè อันนี้คือผัวฮ้มี่น้องเนาะนี่การนั่นนี่เนาะน้องสายเทียเนาะเที่วอาอ้เด็เขามาหาน้องก่อนเพราะว่ามีพ,นน,พนนี้จะบุญพอนันเนาะให้การช่วยเหลือมาตื้มเนาะก็คือเพิ่นก็อในฟักเงินมาเนาะให้อ้ายน,นี่ให้ไปซื้อเครื่องก็จะเป็นผัวฮ้มเนาะอันที่จริงเราเพิ่นนี่ฟักมากก่จะให้ที่ว่าเป็นชื่อเสื้อผ้าเนาะ นะละกาได้มีผลยากจะบุญว่นนั้นซื้อให้มาก,ก่อนแล้วเนาะเพิ่นก็เลยแนะนำให้ทางอ้ายนี่ว่าให้ซื้อเป็นผ้าห่มนะเป็นผ้าห่มไม่ทางครอบครัวของน้องเพราะว่ามันก็เป็นฤดูหนาวแดดนะเนาะนอนเมื่อคืนก็มันจะหนาวจะยังนะเนาะเพราะว่ามีลูกน้อยกล็ล่ายลายหน่พี่น้องนี่คือทีท่เห็นแหละลูกคนหน่อยล,ล่ายลายเนี่อันนี้ก็จะเป็นเสื้อที่ว่าเบาหว,นวานเอาไว้ฟังซามมื่อก่อนนะนะั่นเนาะเพิ่นก็เลยนุ่งใส่ก,กันเนาะนะ เสือเทียนนุ่งสายเทียนนุ่งก็จะเป็นเสือแถมรถจักเนาะพี่น้องเนาะเพื่อนก่อนได้ฝากกันมาสื้อประห้มนะดีใจเนาะนี่ลูกเพื่อนโมอนี่เด็กดื้อได้ลูกเพื่อนอ๋าน้อที่ให้ตลอดเนาะหลังจากรแต่ว่าเพื่อนไปห้องหมอมากกว่ายังอยู่บุสบายปันใดเนาะนะเพื่อนก็ยังเมื่อยยังเอวพอเอวเมยยกพี่น้องเนาะนี่ลูกเพื่อนกินยางไปกับมีเนาะ เออคุณตะก้องทีคุณตะก้องทีหนึ่งหุเตี้ยแล้กะขีนี่แค่นี้เนาะที่ว่าผู้ย้ายจะบุญเพิ่นฝากมากกว่าเพิ่นก่อยู่ทางประเทศออสเตรเลียนะเพิ่นกะสงสารทางครอบครัวของน้องละเนาะเพิ่นก็เลยฝากมาเพิ่นฝากเงินมากกว่าจำนวนนี่ก่อสามพันบาทเนาะเป็นเงินสามพันบาทนะแล้วก็เพิ่นก่อพันหนึ่ง นี่ไฮไอ้เนี่ซื้อเขาซานนึ่งก,นะะกระสอบเนาะแล้วก็สองพันบาทนี่ก็เพิ่นก็ไฮไอ้ยนี่ไปซื้อซื้อเอาเป็นผ้าห่มนีแ่แหละนี่ไปพีปปปป่นะ้องเนาะเป็นผ้าห่มแล้วก็เป็นเกิบเนาะที่จริงนี่อันเกิบเกิบนี่เพิ่นเพิ่นก็บ่ได้ระบุไฮไอ้เนี่ซื้อเนาะแล้วก็เพิ่น,นระบุไฮไอ้เนี่ซื้อเป็นผ้าห่มมาให้เนาะหลังจากที่ว่าไอ้ซื้อผ้าห่มเราเงินยังเหลือเนาะยังเหลือไอ้ก็ได้จัดแจงที่ว่าซื้อเกิบมาให้ ทางน้องสายแดยแล้วก็ทางลูกของน้องแดเนาะนะนะเพื่อจะถือไปโรงเรียนเนาะนะน,ะนี่ลูกเพื่อนวันนั้นมาจับเพื่อน่าบุมีเกือบถือไปโรงเรียนเหมือนเน <c oughs> ด็กก็พอดีเงินซื้อผ้าห่มเรือเนาะไอ้ก็ได้จัดแจงที่ว่าซื้อเกือบมาให้นะน้องน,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 นี่เกือบอยู่นี่แหละพี่น้องนี่เกือบเกือบนี่เขาก็พี่ชายไปเนาะเวันตัวนี้เป็นของน้องสายเทียเกือบนะ <c oughs> ตัวนี้เป็นของ <c oughs> น้องเน้อ <c oughs> นี่ตัวตัวนี้ không à, cháu long, long, sài bung nina. Hey, nick hùng chào. Ow, à, này, Cái à, này của à. cháu à, <laughs> <đây. cười> <Nó. cười> chào. Nay, hùng chào. Nay, này, chào. Nay, hùng chào. Nay, chào. bưng Long bưng nó sẽ là long bung, mena. You know, you know, you say loại. No, ya. Puddy, ya. Puddy, mena. Ung đi Ah. Sing, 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 แม้นเนาะแม้นพุ่นนี่แม้นเนาะพุ่นนี่งามเลยให้เต้าเอาเอ้าใส่เบิ่งเจ้าหนิในบ่อจักน้อยนึงเนาะใส่โตนั่นเบิ่งคือกันอกันคือกันเนาะบ่บ่เป็นหยังตัวตัวนี้เอาตากใหญ่พดเนาะ บอมือหน้าไอ้ค่อยซื้อไม้เต็มเลยเอาตัวใหญ่ได้หนึงเนาะมือหน้าอยซื้อไม้เต็มตัวใหญ่ตัวนี้ไว้ไอ้น่องเอาไว้ไอ้น่องถือเด้อเอาไว้ไอ้น่องถือแล้วก็มือหน้าแล้วก็ไอ้ค่อยมือหน้าไอ้ค่อยซื้อใหม่เต็มพดีแมนเลยเนาะครับเทว่าไอ้เงินที่ว่าผุ่นเนี่ยจะบุญเพื่อฟักมามันเหลือแล้วก็ไอ้ก็เลยซื้อเกืบใหม่พวกน้องเลยเนาะนะก็คือเนาะเกืบกว่าบ่าวันก็ได้เอาไปให้ทั้งว่า มันยิงสองคนล่ะก็ใาย ay, สองคนเนาะเอามาให้ลูกเล่าเนาะเพราะว่าเขาเจ้านี่เขาเฮียนคนใหญ่สีคนแล้วเขาเจ้าจะได้ออกไปเรียกเหตุการณ์แน่เนาะเขามาเขาเจ้าจะยางยางดูจีนเป้านะเนาะเก็บตีนเนาะเป้าอวดก็เลยซื้อมาให้เนาะเพราะว่าสองคนนี้ก็ยังน้อยอยู่เนาะนะก็จะได้อยู่ติดกันนะเป้าอวดก็เลยจะแจงซื้อมาให้แต่ว่าเป็นผัวเอาผัวเอาใหญ่นี่สีคนแล้วก็ซื้อให้พ่อให้แม่เพอนเนาะนะ เพราะว่าเขาจะใส่ถือไปเหตุการณ์เหตุการณ์เหตุงานเนาะขึ้นนี่เนาะนี่จำนวนเงินที่ว่าอาจซื้อก็ได้ว่าวนได้ซื้อก็เนาะจะซื้อป้าโคมสีผืนนะเขามาเปลี่ยนสองพันบาทนี่เรามาเปลี่ยนเป็นเงินกรีบนี่ได้เก่าเสนกรีบนาะเพราะว่าเขาเปลี่ยนอยู่ธนาคารนี่เขาจะเปลี่ยนให้หน่อยเนาะนะเปลี่ยนให้หน่อยเขาเจ้าจะบุเปลี่ยนให้เลยนะเขาจะเปลี่ยนตามทองตลาดพี่น้องเปลี่ยนตามทองตลาดเขาก็เลยไล่หาเขา สองพันบาทนี่เกาแสนกะิฟเนาะเขาไล่ลอยหนึ่งชี้ชี้าพันเพราะว่าเงินบาทก็เริ่มเริ่มลงหนึ่งหนึ่งแล้วเนาะนะจากนั้นก็บ้าอวนก็ได้ไปซื้อเครื่องพี่น้องนี่ซื้อก็พอดีมืดเลยพี่น้องพอดีมืดเลยเนาะนีะ่ซื้อผ่า่มซื้อเกิบซื้อผ่า่มกับเกิบก็ถือว่ามืดเลยเนาะเงินสองพันบาทเนาะพอดีจุบเลย แล้วก็หนึ่งพันบาทนี่ก็สีเสนาสิบพันกีบพี่น้องเนาะสีเสนาสิบพันกีบแล้วก็บ่าววันก็ได้ไปซื้อเข่าหนึ่งกรซสอบพี่น้องหนึ่กระสอกซื้อเข่าหนึ่งกรซสอบนี่ไม่ทางกับน้องายเทียนะเขาเจ้าขายกิโลหนึ่งสิบเนาะนะเดี๋ยสหกิโลพี่น้องสีบกิโลลองเกิบลองเกิบแม่ก่อนยยโอ นั่งนนี่นังนังลงก็ไดัเออนั่งลงน่อนังดีใจบ่ดีใจเจ้าใจน่อแต่งแต่งไม้กันดีใจแล้วกัน้าใครน่องนี่เขามกเข้บใจพุ่ยาจะบุญพุ่นเน้ บายดีขาเข้บใจทางานนะพญาเจ้บุญเนาะคือคนตุกดี้ยู่ดีแห้งหีืได้ล้ำได้ดวยเนาะแข็งแ้วเคาเขอบใจน้อพลมือเลยขอข้บใจเจ้าเชียนะอ๋น้อยดีใจบ่ดีใจบ่ดีใจครอบใจพญาเจ้บุญพ่อเนาะคขอบมุครอบใจเนาะ พุญยายใจบุญขอให้ยูดดีมีแห้งลำรวยลำรวยเด้อสาธุเซลสาธุเอ้เอาหนอกเขาบูบใจพุญยญายใจบุญเพื่อนแอนบเด้อที่สวยครอบครัวของลูกเนาะขอยยูดดีมีแห้งตลอดไป ขอขอบใจเปิ <là> ้เปิ้บอกคอยเปล่นประด็นพี <anak lonely> ่น <Wet> ้องเนาะอ้าวอมื่ขอบใจนี้จะบุญพื่อนแอขอบใจให้ลำรวย้วยาวดีดีวาวงามเลยวันนี้เจ้าเป็นเอือจะเป็นพู้วาวดีดีเลยเลยอใเห็ดพนมมือพนมมืออยู่ดีๆเลยพนมมือดีๆเลยเออให้ยืมล้วนให้ยูดีแห้งขอบใจลเนาะ น <laughs> หน้พิ่นติดนาะโอ้ลูกเพิ่นห้ได้นเนาะเแล้วนี่ไห้ไ้น้องชายเทียบพืชเบิ้งมันใหญ่มันยยน,น้อยอะ่ะเด้นยยเต้นเต้นพืใหญ่ลมพะความนี้พืนใหญ่พืชนน้อยอ่ะอใหญ่เปลิ่นเลยพีนนนย่น้องเนาะน้องชายเทียบเพิ่นอ้าโทษสองสามคนแทนงเนาะนี่เนาะได้แล้วได้แล้วใหญ่เลยขนาดเลยพี่น,น้อง คือน้องน้องเสียเทียบพันก็ได้ตีเบิ้งเผาผมเนาะเนาะปลามันเก๋าจะเป็นพื้นใหญ่พื้นเอาน้อย้า่เปล่าย้าใหญ่เผาผมหดึ่จักคนเนี่ยมันสามสี่คนเลยสามสี่คนเผาพื้นนึงน่ะไม่ได้เต้สองคนก็ได้เต้้อยคนเผาผมสามสี่คนนี่ยเผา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 ผมเก่าก็มีเต้มีอ่ะมีเจ้ามีกันยังอุ่นอยู่หวงเมื่อคืนน่ะยังอุ่นอยู่ยังยังดีอยู่เนาะ อันคันธาวามันยังดีเนาะเครื่องธีวาพอห่มธีวายไม่นี่นะคันธาวากันเก่าคนน่องยังดียังห่มได้แล้วน้องก็ดตูไม้ในก่อนน้องก็เก็บยักษาไว้ก่อนเนอะเก็บยักษาไว้หลังจากธีวาของเก่าหนะมันขาดมันเอาห่มใส่กันไม่ได้เราควายตูไม้ในออกมาใส่เนาะบุ๋มเม็นว่าเท้าชิ้นไม่ใส่จะเฝอทว้าไปมันกอดพอดีเนาะสิ่งธีวาปุณย์าจีบุญเพื่อนห้นะเทาให้มาอันใดธีวาของใส่แถวยังดีเนาะ เขาก็ใส่ของเขาไปก่อนของเจิ้บพื้นเหลือเอาก็เอาไปใส่น้ำรังเนาะนะมันมเป็นจะนั่นได้เนาะคันว่ามีเราเขาก่อตัวนี้ก็เก็บรักษาไปก่อนบ่มันว่าผุญญาติเจะบุญเพื้นแจใ่การช่วยเหลือมาตลอดเนาะน,นะเพื้นช่วยเหลือเพื้นก็ไม่คิดจำกัดเดือเพื้นช่วยเหลือเนาะหลังจากเจอพื้นช่วยเหลือมากขันน้องหูพักษาเนาะมูอวิธีน้ำใส่เนาะก็จะมีผุญญาติเจะบุญเพื้นนี้ เขามาช่วยเรือกบก๊กของน้องตลอดเลยให้น้องนี yeah. ่รักษาไว้เครื่องเดี๋ยวเป็นเกือบเป็นไม่ยังก็คือกันเนาะเกือบนะในเมื่อเกือบตัวที่ว่าตัวเก่าเขาใส่อยู่มันยังบุคัดเจอเนาะเขาก่อตัวไม้เขาเก็บรักษาไว้ก่อนเขาถือตัวนั้นมันคัดก่อนเึายังอออกมาใส่เนาะฮะเมื่อวันนี่เจ้าว่าเกือบเจ้าบุ้มีเนาะมื่อวานเนาะวันนี่เนี่ยวนนี้เนาะมีแหละซื้อแล้ว ซื้อแล้วซื้อก็บไม้แล้วซื้อแล้วตัวไอ้เอ็มให้มึงนี่เอาไว้ก่อนเด้อะมึหน่าค่อยถือเด้อเออเฮ้อาเด้อกันประชันละกันหลังจากตัวเด็กมอบแล้วก็ดีใจแหละที่ว่าครอบครัวก้อนน่องก็ได้มีผู้ใหญ่าจุบุญบนเฉลี่ยมาตลอดเนาะแล้วนี่ไอ้ก่อนเสียดายขอตัวลากับก่อนเด้อไว้มึงน่าไอ้ค่อยเข็บมาเยียวยาไม้เ้อนะเอาไอ้เสียดายกับก่อน ชุกดีชุกดีซ okay ื mm ้อ hmm. อ no, ้าวบ๊ายบายขอบใจหลายๆบ๊ายบายเนาะต่อไปนี่เตรียมไดชุดใหญ่ไดเตรียมสิเฮ็ดเฮือนไดคกะโอเคเนาะผมมีพี่น้องเนาะก็คือบ่อ้วนก็ได้เอาเครื่องที่ว่าผู้ใหญ่บุญเพิ่นนั่นให้ซื้อ้กับน้องสายเทียเนาะบ่อ้วนก็ได้มามอบให้กับน้องสายเทียเป็นที่เียบ้อยเนาะน้องสายเทียเพิ่นก็ดีใจหลายเนาะนะที่ว่าก็ได้มีผู้ใหญ่บุญเพิ่นนั่นก มีตาสงสารคุกคอกของน้องสายเทียนเนาะเพื่อนก็ให้การเหลือมาตลอดเนาะแต่คือชุดนี้บ้าอ้วนก็จะได้ซื้อเป็นผ้าห่มมาให้กับน้องสายเทียนแล้วก็จะมีข้าวสารแดงก็จะมีเกิร์บแดงเนาะนะกับพวกนี้จะบุญเพื่อนก็อยู่ทางประเทศออสเตรเลียเนาะแต่ว่าเพื่อนก็สงสารทางคุกคอกของน้องสายเทียนนี่เนาะเพื่อนก็ให้การเหลือมาโดยตลอดเนาะขอให้พี่น้องเนาะนะเพื่อนก็สงสารนั่นแหละลูกเพื่อนก็ะลายแดงนะที่จริงเพื่อนก็อยากฝากไม้ซื้อเป็นเสื้อผ้าอยู่เนาะ กแต่ว <ítulo> <es> anyway, ่ามีผู้ใหญ่งจ็บุญว่นนั่นซื้อมาให้ก้อนแล้วเนาะแล้วก็เพิ่นก็ได้แนะนําให้กับบ้าอวนว่าให้ซื้อผ้าห่มแล้วก็เอาเขาสารมาเนาะเขาสารหนึ่งก็ซ็อบเพรม่พี่น้องเนาะที่จริงนี่อันที่ว่าเกือบเนผู้ใหญ่งจ็บุญเพื่นก้อ่ได้แนะนําให้ทางบ้าอวนซื้อเนาะแต่ว่าบ้าอวนนี่ซื้อผ้าห่มแล้วก็มันเงินก็ยังเหลือเนาะยังเหลือก็บเบ้อวนก็ได้จัดแจงซื้อเอาเกือบเนาะเกือบใหม่ลูกเล่าแล้วก็ให้น้องชายเทียเดนเนาะเพรม่พี่น้องเนาะ ก็โอเคเป็นพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าอวันก็เสด็จไปไว้สำนี้ไปพบกันใหม่ในคลิปต่อไปว่าจะเป็นคลิปแบบแบลติยูสัยเอาก็คอยติดตามรับชมและให้กันลังใจกันต่อไปเพราะเปนพี่น้องเนาะสิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือผู้ใหญ่ใจบุญที่เพป็นในการช่วยเหลือมาในครั้งนี้เนาะบ่าอวันก็บ่มี่ยังเนาะก็สิขอขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณที่สุกหนุ่ซอยเรือส่งเสริมครอบครัวของน้องชายเทียมาในครั้งนี้เนาะบ่าวอ้วนก็จะขอให้พ่นไส้เพิ่นจงอยู่ดีมีแห้ง ปาชจากโลกภไพไข่เจ็บเนาะจะเลื่อนเน้นนทีการงานสิ่งที่ทานไหนมาในมื้อนี้ขอลับไปหาตัวทานหอยเท่าพันเท่าเลยนเนาะสาธุเนาะบ่าวอ้วนกับที่คอครบมุกขอบใจน้ำ้ใหญ่จิบุญเติมอีกเทื่อนึงเนาะทีุ่้หญ่จิบุญเพิ่ก่อหายเงินค่านมุกน้ำมันค่าเดินทางของบ่าวอ้วนมาเนาะก็อคอยพ่นไส้พน่นเติมอีกเทื่อนึงเนาะก็อคอยพ่นยูดีมีแห้งปลาชจากโลกภไพไข่เจ็บ ลำรวยลำรวยเนาะจะิญเน,นี่ยแหลาทีการงานชีวิตทานให้มาในมือน,นี้ขอกลับไปหาตัวทานหน่อยทถวบนแถวเล่นเนาะสาธุเนาะโอเคอเพื่อนพี่น้องสำหรับคืนนี้บ่าอวนก็สิได้ก็าลาทานไปส้มไปซ้ำนี่ก่อนคอยพบกันไหมในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอเกล้าสมมาสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย